กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ เอฟ ซี ทุกท่านจ้าพี่น้องมื้อนี้สาวสุนีสิเข้าครัวแม่แก้วแล้วก็เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน นึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินคือเก่าคือเดิมจ้ะพี่น้อง มื้อนี้มีเมนู หอย อ่อมหอย หอยจูบ สิอ้อมมานั่น ล้างก่อนหอยเนี่ยเป็นหอยขัวจ้ะทุกคน อ้อมมันยัง เอ่อขี้เหล็กอ้อมขี้เหล็กอีพ่ออยากอ้อมขี้เหล็ก หอยขัว ตัวใดมันฟูแสดงว่ามันหนัก ป๊าดหน่วยหอยพี่น้องเอ้ยหน่วยหอยมาใหญ่แท้ โอ้โห สำหนาซาสุนีเลย โอ้มีแต่หน่วยเน่าเด้อพี่น้อง เดี๋ยวล้างก่อน ซื้อเอาหอยก็ได้ ผมมีหอนเวลาไปหา แต่กี้นะนะไปหาครัวพี่น้องเลย แต่กี้ไปหาครัวได้ ล้างดีๆก่อน ล้างแล้วก็จะมาต่อยก้นมัน หอยขัวพี่น้องจ้านี่หอยจูบหอยขม หอยขมแซ่บๆนำกันเลย เมื่อนี้ น้องดาวก็พาเด็กๆไป พาเด็กๆไปอัน ไปเล่นบุญของโพนอีก พอบางพาไป ลุงบางพาทุกคนไป เราสุพนี่หักบ่ไปน้ำเมื่อย สิพาไปมือเวียนเทียน หอยจูบ แช่ไว้ได้เนี่ยพี่น้องแช่ไว้โดนเติบแล้วก็มาล้างน้ำ หน่วยใหญ่ครับพอดี อ้วนทำที่อ้วนนี่ จะเป็นอ่อมหอยแล้วเนี่ยอ่อมหอยแต่ขี้เล็กขี้เล็กกันเดียวนะ โอ้พัดกิน ไม่ต้องใส่เบิร์ดน้องพี่น้องหาเหลือหน่อยหน่อย ใส่นะ หอยอันก็จะไปคั่วเอา มันก็จะมีบ่คือหอยอันเฮางม มันจะมีอันตัวเน่าตัวดีนะพี่น้องเลือกเบิ่ง ว่ามันอยู่ในขี้ตม ต่อยหอยนำกันพี่น้อง ต่อยเอาต่อมาตัดก้นมันจะก่อนพี่น้อง ถึงจะจูบได้ ตัดก้นก่อน ต่อยต่อยก้นแหลมมันออกก่อน อ้วนอ้วน บ่แม่น ฮะบ่แม่นแต่พี่น้องเอ้ย แต่หอยเนาะ ต่อยออกแล้วเราก็สิไปเอาใส่อันน้ำขี้เหล็กจ้ะพี่น้อง กวนมัน แม่แกงใส่ยังมันจังแซ่บแม่ยอดบักน้ำนี่แม่ โอ้ยหมากมันหลายแม่เอ้ยอย่าไปเอาเด้อยอดมันน่ะ เออ สุดเลยได้ ขณะหมากนะมากับหมากกับไทยพี่น้องเอ้ยหมากน้ำคุณแม่ ป๊าด นี่ หมากมันกำลังขึ้นมาหลาย แม่เราบอกว่าค่ะมันเป็นอีกนะบอกเด้อแล้วอ่ะ ชาวสุนีสิหาหมากมันไปอันนี้ เด้มีหมากหนึ่งพี่น้องแม่ในใช้หมากมันน่ะหมากเดียวนี่แม่ ก้นรีบเนาะหมอนี่ เออพอดีแหละ สิเอาไปอันหนึ่ง มีก้นดิมีหมากเดียวยายเออน้อยๆนี่ก้นรีบ มีมากเดียวก้นรีบ หมากเดียว แกงขี้เหล็กเลยพี่น้องจ้ะตำข้าวเบื่อก่อน ตำข้าวเบื่อใส่หมกพริก แล้วก็ขี้เหล็ก โอ้ย ทำนี่พี่น้องเอ้ยขี้เหล็กนะ เปียกหัว แต่ว่าเขาต้องตำเอาดิ น้อยเดียวหนึ่งพ่อใหญ่เอ้ยพ่อใหญ่อยาก นะ เราไปเก็บเองเรามาต้มเอง <coughs> โอ้ย ตำให้มันละเอียด อ่อมขี้เหล็กบ้านนอกเฮาตาสิตำ แต่ว่าซาซุนี่เห็นพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นออกเพิ่นอาจสิบ่ได้ตำได้ อันนี้เฮาสิตำให้หมด เราจะใส่ใบ ปอกใบผักน้ำเนาะพี่น้อง ใส่หมูน้ำ เด้อใส่หมูน้ำก่อนเด้อ ว้าวสาวที่นี่ก็ไปซื้อเนื้อหมูมากิโล ละร้อยซาวซื้อ ซื้อหมูโลไป ซื้อหมูโลกว่า ใส่เนื้อหมูนะ อืมเดือดฟุ้งๆเลยพี่น้องเลย ใส่เนื้อหมูนะ ให้มัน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  อุ้ย น้อยเดียว มีแต่เครื่อง หอย ใส่หอยเยอะๆขันเห็ดไรเนี่ย ลงไปนำกันเบิดนี่แหละ เห็ดอ่อมหอยซะ อ่อมหอยใส่ ผักใส่ขี้เหล็ก <laughs> บ่เป็นอ่อมขี้เหล็กใส่หอย เราต้องเรียกว่าอ่อมหอยใส่ขี้เหล็กเพราะว่าหอยหลายกว่า ใส่หอยใส่หมู อืม แซ่บเนาะพี่น้อง อ้าค่ะค่ะ ผักอีตู่แล้วก็หอมบัวลงไป ใส่ปลาแดกแป้งนัว สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านนอกเฮา นี่ อาหารบ้านนอกบ้านนา ตำซาซุนี่ก็สิตำแบบบ่ได้ละเอียดปานใดให้มันออกมีใบ และเป็นใบขี้เหล็กด้วย เสร็จแล้วมาเบิ่งหน้าตามันนำกัน ว้าว อือหือ ใส่หนังหมูก็ หนังหมูน้ำมันหมู ใส่ให้มันมัน แซ่บอันนี้ แต่เอาไปเมนูหนึ่ง รสชาติแบบสุดยอดเลย แซ่บแฮง ตอนนี้กำลังหั่นซีนหั่นเนื้อ <laughs> หั่นเนื้อหมู ซอยเนื้อหมูสิไปอั่นขัวใส่ดอกผักจ้ะพี่น้อง ดอกผักซาซิมิก็ซื้อมาแต่ตลาด นี่หั่นแล้วเรียบร้อย นี่ สิขัวเอาบ่ผัดบ่หยังดอก เพราะว่าให้แม่กิน ใส่น้ำมันไป ขัวใส่ดอกผัก แกงขี้เหล็ก ใส่หอย คั่วหมูใส่ดอกผัก เมนูวันนี้นะจ๊ะ ตอนนี้กำลังหนึ่งเขา แต่ก็บ่อยากเตาแก๊สกันนี่ เนาะ บ่เฮ็ดหลาย หมอ ขัวหมูใส่ดอกผักพี่น้อง แนวมันแซ่บเอาผักลงมานี่ ขัวหมูสุกแน่หน่อยหนึ่ง จะเอาผักลง เฮ็ดกินแล้วนึ่งข้าวแล้วก็สิลงไปเจาะเบิ่ง หญ้าแกนก่อน เพราะว่าอาปือบ่อยู่ น้องดาวไปบุญบ้านโพน สาวสุปนีบ่ได้ไป เมื่อยไป เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่าน้องฟ้าก็บ่ได้ไปไปโรงเรียน จักไปไส น้องฟ้าก็ได้ เราก็จะคน ให้มันอันอันนี้เนาะเข้าที่เข้าทางให้ผักมันสุกจักเล็กจักน้อยก็โอเคพี่น้องจ้า สวยข้าวเหนียว ใส่น้ำก่อน ข้าวเหนียวนะคะตรงหมากก่อนนะพี่น้อง หมาแล้วก็เอามานึ่ง นึ่งแล้ว กาว่ามันพอดีสุกอะเอามาสวย ท่านบ่สวยนะมันบ่ได้ได้ เอิ้นสวยเนาะแต่ว่าพี่น้องทางไทยเขาก็จะเอิ้นสายข้าว ถ้าเฮาบ่บ่สวยมันก็สิออกแบบ แล้วแล้ว เป็นเหือ ที่เฮาสวยตีนไปตีนมานี่เฮ็ดให้มันแบบ อ่าอายมันออก แล้วมันก็สิบ่แล้ว บ่แล้วเป็นน้ำ ใส่พริกไป มื้อนี้บ่น้องฟ้าบ่ได้อยู่ซอยจัก ไปโรงเรียนยังบ่มาอยู่ แม่ก็เลยเฮ็ดแต่เวียงแต่เว้น นึ่งข้าวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วจังสิได้เมื่อเฮือน เฮ็ดไว้ให้ยายก่อนน้องเอ้ย ต่อไปก็จะนึ่งหมักน้ำบัดนี้นึ่งหมักน้ำเฮ็ดแจ่วตอนนี้เขาก็สุกแล้วอ้อมขี้เหล็กก็เรียบร้อยแล้ว ขัวหมูก็เรียบร้อยแล้วพี่น้องจ้าก็จังเหลือแต่ข้างหมักอัน แจ่วก็มีแล้วนึ่งหมักน้ำไว้ โอเคสำหรับคลิปนี้เนาะเช้านี้ก็หาข้าวคั่วแม่แก้วคือเก่าคือเดิม เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินพี่น้องก็แต่งแรงแต่งง่ายไว้ให้แม่แก้วแล้วก็ให้พ่อให้แม่น้องนุ่งลูกหลานกินแล้วก็สิมื้ออะไรพี่น้องเอ้ย ก็จะ บางเทื่อก็แบ่งเอาเช้านี้ก็แบ่งแบ่งมากินบ้าน โอเคเจอกันคลิปหน้าจ้ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเมื่อนี้อาจจะได้กินข้าวนำกันอยู่เพราะว่าซุมพอบางเพิ่นไปงาน ไปงานไปเที่ยวงาน เช้านี้ก็อยู่บ้านเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่า เทื่อมากก็กินข้าวเลยแล้วก็จังในเมื่อพี่น้อง โอเคเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบายสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อ เป็นกำลังแรงใจให้น้องสาวสุดนี้เนาะพี่น้องทำคลิปต่อๆไป